ให้ไปคนละ100
เดี๋ยว
ฮะ
วัน100ทุกวันนี้มันไปนั่งคุยกันลากมะม่วงหรือเปล่า โอ้โหนี่ก็75เลยก็จะทุลักทุเลแล้วนะ
โอ้ก็เผื่อแผ่ลูกหลานมั่งนะที่
อ๋อให้ไปเผื่อไว้
เนี่ยเดี๋ยวเวลานะลูกหลานมาหาเนี่ยโอ้ย
มา ครับ
ให้อายุมั่นขวัญยืนนะ
อ๋อ
นะ
อ๋อนี่คือเขาให้ต่อลูกหลาน
เห็นไหมล่ะ ให้ต่อลูกหลาน
อ๋อไม่ได้เก็บไว้คนเดียวนะ
ใช่แล้ว
นี่ก็ยังว่าอยู่ถ้า100 ปีนี้ลากมะม่วงเขาคุยไม่รู้เรื่อง ไอ้ทุกวันนี้ยังได้หน้าลืมหลัง
นั่นน่ะสิ
คุยกันยังไม่รู้เรื่องนะรุ่นหาใช่ไหมแหละ
รุ่นนี้หา อะไรนะ
กินข้าวยังแม่หา
น้อยนะที่แกล้งกล่าวถอย
เนี่ย
และทำให้ คนให้บุญมากให้มากขึ้นไป และทำให้ตามสัญญา
เอาสัตว์ยอกรนะขึ้นเหนือก้าวสองก่อนรับเอา ขันทั้งห้า รับไปเลยนะ จะลงไปเกิดแล้วเด้อ
จะลงไปเกิดแล้วนะ
รับขันห้า นายกขึ้นโพล ทูลเกศา แล้วจึงกราบลา พระอินทร์ไปนะไอ้ที่บางหัวมาจากสวรรค์อันนี้ก็มาจากสวรรค์นะ
มาจากสวรรค์ใช่ไหม
ลงสู่คัน ท่านผู้ใหญ่ มีบ่าว เป็นเจ้านะและเป็นนายบางทีก็ไปเกิดที่ดีๆบางคนเกิดเป็นนะเชื่อเจ้า
เป็นเจ้านาย อ๋อ
บางคนนั้นเล่า เป็นเศรษฐี บางคนมั่งคั่งเป็นคนมั่งมี นะ
เป็นไงบ้าง
บางคนรวยสวยและหล่อดี
อืม
กันหมดนะทุกคน
อ๋อ สาธุ
นี่ก็เรียกว่ามาจากสวรรค์
โอ้มากันดี
พอเกิดมาแล้วนี่ไม่พิกลไม่พิการ
โอ
ก็เหมือนญาติโยมที่นั่งอยู่เนี่ย
้ ชื่นใจ
นี่ก็เรียกว่ามาจากสวรรค์นะโยม
มากันดี
โยม
ครับ
โยม
ครับ
ใช่ได้ คือเกิดมาแล้วไม่พิกลไม่พิการไม่เบี้ยเสียขานี่มาจากสวรรค์
อ๋อ นั่งกันอย่างนี้นะ
บางคนดีต่อดีหลวงพี่พระครู
ครับ
ได้สามีดี
อ๋อ
ภรรยาดี
อืม
ลูกดี
ดี
ฐานะการงานดี
ดี
นี่เขาเรียกว่าบุญต่อบุญ
ครับผม
อะไรก็ดีหมด
ครับ
นึกอะไรก็ได้ดังใจทุกข์บ้างสุขบ้างแต่สุขมันมาบ่อย
ใช่
นี่เขาเรียกว่ามาจากสวรรค์พระเดชพระคุณ
โอ้ยมาจากสวรรค์นะมาดีเนาะ
เออ
และชื่นใจ แล้วก็มาจากเมืองนรกจริงๆ
อ๋อออกมาจากเมืองนรกนี่นะ
ใช่แล้ว
มันแย่เลย
แย่
มันยังไงแล้วที่มาจากนรกมันจะมีอาการยังไงเป็นยังไงบ้างแล้ว
กว่าจะมาเกิดในแต่ละทีนี่นะ
เออ
อุตส่าห์ไปอยู่อิสราเอล ระเบิดลง
ที่ไหนนะ
อิสราเอล
โอ้โห
ตายกันเกินเลย
เออ
เคยไปงานพระแท่นเลยแล้ว
โอ้เดี๋ยวใกล้แล้วกุมภาปีหน้า
นั่งอยู่ตามข้างทางเลยนะ
อิสราเอลนี่นะ
ใช่แล้ว
ฮะ มันมาถึงนี่เลยเหรอ
คือคนที่ไปเกิดนี่แหละ
อ่ะ
นั่งอยู่ตามข้างทาง
อืม
ถือขันลูกหนึ่ง
โอ้
บางคนก็แขนขาด
อ๋อ
บางคนก็ขาขาด
อืม
ตาบอด เป็นใบ้ ร่างกายพิกลพิการ
เออ ตอนนี้กำลังจะพูดถึงใครเนี่ย
ขอทาน
โอ้ในงานพระแท่นนี่นะ
ครับ
พวกขอทานที่เดินลู่ไปลู่มาแขนขาขาดมั่งนี่นะ
ใช่ ใช่แล้ว
เอามันเป็นเพราะอะไรแล้วพระเดชพระคุณ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนี่ย
เออมันมายังไงไปยังไงถึงเป็นอย่างนั้นได้ล่ะ
แสนสงสารสัตว์ ที่มา จากเมือง นรก ที่ไปทำลามก ไว้มากหนักหนา ลงไปเกิดสู่คัน ของคนที่ต่ำช้า เป็นคนอนาถา หรือขอทาน เพราะความจน จนจน
มันจะ แหลมเปียบขนาดนั้นจบ
ทนทุกข์ จะหาความสุข กับเขานะก็ไม่ได้ จะนุ่งจะห่ม ก็ไม่สมร่างกาย คิดไปให้เวทนา เมื่อเกิดเป็นคนจนแท้
อืม
จะนุ่งจะห่มก็ไม่สมร่างกาย
อืม
ขนาดมีกางเกงเลี้ยงควาย ดังมันก็ไม่มี
นะ เอาเบาๆเดี๋ยวกางเกงมันไม่มีดั้งมันเป็นเพราะอะไรยังไงเนาะ
รับจ้างเลี้ยงควาย
อืม
แต่ควายมันไปกินข้าวชาวบ้านเขา
เออ
วิ่งไล่ควาย
เอา
ตามมองควายอย่างเดียว
เออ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 
สะดุดหัวขนาดตีลังกาดั้งกางเกงขาด
โอ้ไอ้ที่ดั้งไม่มีคือดั้งมันขาด
ใช่แล้ว
โอ้โหจะทำยังไงล่ะท่านนะ แล้วจะมาร้องห่มร้องไห้ทำไมแล้ว
ไปบอกไปโยมที่ท่าเสาได้ไหมเนาะ
นะ
ไปบอกก็เฮียต่อยก็ได้มั้ง
เดี๋ยวไปยุ่งแกแล้วแกกำลังคนข้าวต้มอยู่ ทำไม
อยากจะได้กางเกงใหม่สักตัว
อ๋ออยากจะได้กางเกง
ใช่แล้ว
เอ๊ะ จะไปเอาตรงไหนได้เปล่า
จบแถวนี้เนี่ยมีคนใจบุญก็คงจะให้
แถวตลาดท่าเสานี่นะ
ใช่แล้วเขาเขียนเขาไว้ทุกอย่าง99 บาทเท่านั้นนะ
อะไรนะ
ทุกอย่าง99 บาท
อะไรนะ99 บาท
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
กางเกง
อ๋ออยากจะซื้อกางเกงใหม่
จะได้กางเกงใหม่สักตัว
โอ
กางเก้งตัวแดง
แม่ มีสีด้วยเหรอกางเกงแกเนี่ย
ๆมี
เอาตัวละ99บาท
99 บาทเท่านั้นนะ
โอ้ถ้าซื้อให้ใหม่แล้วเป็นไง
ก็ซื้อให้ใหม่เนี่ยนะ
อืม
เฮ้ยจะได้เป็นอนุภาพ